ซื้อบัตร อี พี สิบเจ็ดด้วยยังบุตรทดลองวันอ่า อี พี นี้นะคะ มีศิลปินรับเชิญนะคะ นุกปายใครเป็น เอฟ ซี นุกปายบ้างใครเป็น เอฟ ซี เนสกาแฟศรีนครนะคะ มามาจอยการบัตรหน้างานสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้อยู่นานะคะพากันมาหาเก็บเห็ดไปหน้าโคกแหลกมานะคะ หน้าโคกแหลกมา ให้ก็เจ้าเซาปลูกอ้อยนะคะ ให้เจ้าเซาปลูกอ้อยหน้านั้นปกติสิเห็ดขมขึ้นหลายค่ะ หน้านั้นปกติเห็ดขมมันสิขึ้นหลายแบบนี้ไปย่างเบิงได้มาดอกเดียวคอรอเพราะว่า ฝนมันไม่ตกค่ะ ฝนมันไม่ตก จะพามาเบิงหน้า กำลังปล่อยน้ำใส่นาน้องนะคะ ทุกคน กำลังปล่อยน้ำใส่นาน้องนะคะเจาะบาดาลไว้ค่ะอยู่ตรงนั้นแล้วก็เมียนโซลาร์เซลล์นะคะเอาโซลาร์เซลล์มามาติดให้แม่นะคะตอนตอนโควิดรอบที่สามติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้แม่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เจาะน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลประมาณสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็โซลาร์เซลล์น้ำเห็นบ่มันยางน้ำหนูแล้วเห็นบ่เสียงเงี้ยเงี้ยเงี้ยนั่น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  อืม แม่หน่อยอยู่หน้าค่ะ เรียนน้ำมูนี่ล่ะ แต่ยี่ตัวมัน ฝุ่นอันกระเทียงหน้าหนึ่งเนี่ยกระเทียงหน้าสองนะคะปลูกกล้วยค่ะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวปลูกย่างไปทุกทิศทั่วแดนนี่ก็กล้วยออกเครือแล้วบักต้นบักเขือต้นบักพริก เต็มอยู่นี่ปล่อยน้ำใส่หน้าดอกหอยหลายหลายค่ะทุกคน หอยหลายว่าสันแม่เก็บทีมไว้กับใบบัวบกค่ะแก้ช้ำอกช้ำใน ใบบัวบกแก้ช้ำอกช้ำในนะคะมีน้ำอะไรก็เกิดอะไรก็ขึ้น พุ่นนะเบิ้งบักหอย นี่บักหอยค่ะสิเก็บเป็นต้มมันกินก็ตำบักฮุงอยู่ ทั้งหอยทั้งหวกหลายหลาย แต่กัดหน้าร้านอยู่พุ่นนะย่างหารอยเห็ดให้ใหญ่มัน นี่นะคะปล่อยน้ำเสหน้าแล้วแล้ว อันนี้นะคะเป็นนาของน้องเจนนี่เองนะคะลานเขาแล้วๆกำลังเขียวชะอุ้มเลยปล่อยน้ำบัดนี้ อันนี้ปล่อยน้ำเสหน้า นี่น้ำน้ำเอามาจากน้ำบาดาลต่อทอต่อมานี่ ทอต่อมาผักบุ้งก็อยู่นั่นจุ่มผักบุ้งนั่นมีแต่หยอดงามๆอย่างนั้นพุ่นน่ะพ่อกับแม่ พุ่นเราอยู่พุ่น พ่อกับแม่อยู่พุ่น นี่ปล่อยน้ำใส่หน้าค่ะน้ำใสใสเย็นเย็นค่ะทุกคน น้ำเย็นมาสั่นพวกนี้ น้ำบาดาลค่ะทุกคนกินก็ได้อาบก็ได้ น้ำบาดาลโอ้ยอยากเล่นน้ำด้วยเนาะ นี่ หน้ากับหน้าแห้งค่ะหน้ามีแต่ขี้ดินแห้ ปีว่างอัน ปีว่างโควิดหูน้องมันหาเห็ด น้องมันหาเห็ดปีว่างโควิดนั่นบ่ได้ว่านเขาจังซี่ได้ค่ะนั่น หยอดเขาเอาอันเอาไม้จิ้มจิ้มแล้วกันหยอดเขาเอามาหยอดเขาซอยแม่ก็พอปีนบางโควิดตอนนั้น มาหยอดเขาซอยอันพอกับแม่ค่ะอันเอาไม้เอาไม้แท่งลงแล้วก็เขาอัน หยอดลงไปนะคะ นี่คือนานะคะทุกคนแม่ปลูกข้าวเออปลูกข้าวกินไปกินบ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้ขายบ่ได้หยังทุกคนเห็นไหม ธรรมศาสตร์ล้วนๆเนี่ยนะพุ่นนะพ่อเพิ่นหาเก็บหอยเก็บหอยหรือเก็บอีปู
ครับสวัสดีครับ อีปู
อีปูบ่
ทั้งปูทั้งหอยเอ๊ะ
โอ้ยเก็บน้ำเนี่ย ถอดเกลือไปใส่ระเบิดที่นี่
ได้ได้ ไม่ได้เอาเนี่ยมาใส่
ตะกงตะกร้าอยู่ใส่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดเอาผักบุ้งตรงนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาไปกินกับตำหู
ขาหลายเง่าเนี่ยอันกางเกงอ่ะ มืออาชีพในการหาปูหาปลามากนะคะทุกคนนี่ได้ทั้งปูได้ทั้งหอยค่ะทุกคนนี่ได้ละตัวหนึ่งอีปู ได้ละหอย ปาดฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรเนี่ย คุณยายนวล
ไหนใกล้ๆดูฮะ
ฉีดฟิลเลอร์ปุ๊บ <laughs> ป๊าดฉีดฟิลเลอร์ปุ๊บเด้งปั๊บเลยอ่ะ
ไหนมึงดูหอยแสน
เนี่ย
โอ้ยอ้วนเลยอ่ะ
ป๊าด คุณยายนวลฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนคะเนี่ย ฟิลเลอร์ธรรมศาสตร์บ่ ฟิลเลอร์ธรรมศาสตร์บ่คะ
ตาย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 
เจอซิก
ตัวจะบอกดูล่ะ
<laughs> อ้า อยากหัว
มันหมด
เบื้องปากเบื้องปากลูกกับปากแม่ค่ะบ่ต่างกันเลยตอนนี้
มันหมดเข้าไปหาเฮ็ดเด้
บ่ได้มุดดึง
ได้ยินแต่เออเออเด้
<laughs>
ดึงดึงเกลือออก
แต่ยังมาหาตอดปาก ตอดได้ว่าตอดตอดปากคน
ที่ไหม มันต่อข้างในแม่มาจับปากแม่แล้วไล่เข้าไปใส่ข้างในพี่แม่
อ่า อ่า
โอ้ย แม่ก็เลยว่าอีหยังมาจับปากกูว่าสั่นตอนแรกว่ารู้สึกเลย
อยากฉีดฟิลเลอร์ก็คือบ่บอกอยากฉีดฟิลเลอร์คือบ่บอก
ความที่ว่ามันนี่ล่ะจะแม่ได้ดึงโตมันออกมากิน
ไปจับแตนตอดปากเจ้าของวันนี้แหม่ ขอดูขอดูขอดูปากใหม่ค่ะทำปากนิ่งๆไม่ต้องยิ้มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะวันนี้เราก็จะมาอ่าโฆษณานะคะวันนี้ก็เป็นสัตว์ธรรมชาตินะคะชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้เรานะคะปากเล็กกลายเป็นปากใหญ่ได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะฉะนั้นนะคะถ้าคุณต้องการที่จะมีริมฝีปากที่สวยและอวบอิ่มนะคะคุณไปจับแตนมาตอดปากคุณเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนคุณจะ คุณจะได้ปากแบบนี้ทันทีเลยนะผู้แม่เห็นผู้หายเขาเก่า อีหลี คอยอยากหัวปะทุกคนหน้าหนูมีแต่ของกินปะ
ลูกพ่อลูกพ่อ
ถึงบักคอ
บ่ได้เอากล้วยมานำเนาะ
มีจ้ะทั้งกล้วยทั้งบักคอทั้งบักกัน เมาปะ ร้านไปปีนมาให้ว่ามันว่ามีเราได้นี่บักคอว่าบ่ลุงตัดออกแล้วว่าสั่น บักคอ
เหลือต้นน้อยเด้ต้นนี้
อืม
เห็นไหม
ละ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  อืมหวาน
ต้องเอาไปเหยาะๆใส่น้ำปลาใส่พริกป่นสักหน่อย
หวานหวานหลาย โอ้ยุงมันจะใส่ละพ่อ พักเนี่ยหนูออก ยางตายหนูออกค่ะทุกคน หนูหอน พัดยุงมันจะตัวยังไง พ่อเปิดกระจกรถยุงมันหลาย ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังอ่ากลับบ้านจากหน้าเออจากหน้าไปบ้านนะคะ ไปเฮ็ดกับคงกับข้าวกินแล้วก็กินของงานน้ำแม่ เขามีเวลาสิแวะคำชะโนดก่อนนะคะแล้วก็สิเดินทางไปขอนแก่นนะคะ ฝากซื้อตั๋วซื้อบัตรด้วยนะคะ ที่รักฝากซื้อตั๋วซื้อบัตร อี พี สิบเจ็ด ด้วยนะคะ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ใครนะคะที่อยากมาดูหน้างานนะคะที่อ่าอ่าหอศิลปกรรมนะคะหอศิลปกรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะ บัตรสองร้อยเก้าสิบเก้าเบิ้งยุ่งไม่จะตัวยังไง บัตรสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใกล้ชิดศิลปินถ่ายรูปคู่ถ่ายคอนเทนต์ได้นะคะ ที่รักจ๋ามาได้นะคะ มาสนุกสนานนั่งกัน